และสายลมบอยยังคอยอ้าย ตั้งแต่เช้าจนสาย ยืนรออ้ายอยู่ริมเขื่อน สายน้ำสั่นสะเทือน เหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลล้น อ้ายบ่มา จนน้ำตานองแก้ม แนมดูทางบ่เห็นไง เบิดอาลัยใจท้อ ท้อย่อมือขึ้นเช็ดน้ำตา นะแฟนนา เขื่อนลำปาว ผู้บ่าวนัดให้มาเจอ น้องนี่ยังละเมอ ไม่มีเงาอ้ายให้เห็น อกหักแล้วหัวใจน้องขาดกระเด็น สายน้ำสาดแสงตะเว็น สวยงามเด่นแต่ใจน้องร้อนทรวง หนุ่มเมืองน้ำดำ อ้ายทำให้ช้ำดวงแด อ้ายนั้นไปเทคแคร์ สาวใหม่เข้ามาเดินควง อกหักแล้วหัวใจน้องทั้งสี่ดวง น้ำตาสาวนารินร่วง อ้ายไม่ห่วงสาวเขื่อนลำปาว อ้ายไม่ห่วงสาวเขื่อนลำปาว แม่พี่จ๋าสาวลำปาว ผิดหวังเหลือหาย นอที่เคยหมาย สงกรานต์เคยฮ่วม ฟังความอ้ายเว้า เลยเศร้าบ่เจอ เบิดเทอเลอ อยู่เขื่อนคนเดียว สายตาเหลียวหาชายบ่มาหาน้อง ขัดข้องละขัดข้องแนวใด ขัดข้องละขัดข้องแนวใด หรือหัวใจอ้ายบ่สะเลย หนุ่มเหนือหรือบ่าวเมืองเลย น้องก็ไม่เคยสายตาทนแลน ฮักเดียวนั้นก็คืออ้าย นั่งจนสายเพื่อรอคอยคุณ จนหวายจนค่ำเสียสูญ หรือว่าบุญของเฮาบ่มี หรือว่าบุญของเฮาบ่มี เสียแฮงที่หวังดีหวังฮ่วม ฟังความอ้ายเว้าเลยเศร้าบ่สน ฮักเริ่มต้นความเก่าความหลัง อ้ายก็ยังโทรหาบ่มีบางเว้น ทางหลายเส้นบันไดจนเก่า โทรค่ำแลงค่ำเช้า โทรเขานัดมา ใจอ่อนล้าคุณพี่ไปไส ใจอ่อนล้าคุณพี่ไปไส น้ำตานางรินไหล อยู่ลำน้ำปาวอ้าย อยู่ลำน้ำปาวอ้าย